สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนฮะ วันนี้นะครับก็ผมจะมารีวิวเกม Vainglory อีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็เป็นคลิปที่ 2 ครับผม จะมารีวิวในโหมดของ Castle Match นะฮะ ก็ เป็นโหมดนี้นะครับ โหมดนี้จะเล่นกันแบบ 3-3 นะครับ ก็คือ ฝั่งละ 3 คนนั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนกับ PVP กันนะฮะ เดี๋ยวผมติดค้างไว้ในคลิปแรกนะครับ ซึ่งคลิปแรกค่อนข้างจะพูดเยอะไปหน่อยกว่าจะได้มาดูตัวภาพเกมนะฮะสำหรับคลิปแรกที่ผมทำ เล่นไปก็จะเป็นแบบเล่นกับบอทนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเล่นกับคนจริงๆนะแล้วก็จะ PVP กับคนจริง ๆ และสู้กับคนจริง ๆ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ แรกๆก็อย่างเงี้ยฮะยังวิ่งช้าอยู่นะครับก็ออกของตามมันออกของตามที่ มาแนะนำฮะอันแรกนี่มันก็แนะนำมานะครับ ซึ่งก็มีของหลายอย่างเหมือนกันนะฮะแต่ผมจะออกของตามที่มันแนะนำมานี่แหละ <laughs> นะครับ ออกยังวะออกกดซื้อนะครับ ไปดีกว่าครับ
เชื่อไหม สเปรย์หอมที่ใช้มีแอลกอฮอล์อาจทำ
เฮ้ยฝ่ายตรงข้ามมาแล้วทำไมทีมผมยังไม่มาเลยครับเนี่ย
เทียบกับ Pearl and Beauty
มาแล้วครับมาแล้วครับ ผมว่าผมจะแพ้แน่เลยเกมนี้เนี่ย โอ้ยลืม up skill ฮะ up ก่อน
ต่างจากนีเวีย0%แอลกอฮอล์ท้าพิสูจน์ผิวดูใสเปล่งประกายดุจไข่มุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
นีเวีย Pearl and Beauty
ตูม วิ่งช้าผมวิ่งช้าไปหน่อยอ่ะ แรกๆก็นะก็เล่นไปก่อนนะฮะ อันนี้เล่นกับคนจริงๆนะครับ ขอย้ำว่าเล่นกับคนจริงๆนะฮะ <coughs> อัพไปเลย up skill ไปเลย เพื่อนผมมาแล้ว <coughs> ก็เกมก็สไตล์เกมก็เป็นเกม MOBA นะ สไตล์เกมก็เป็นแบบเกมพวก ที่เล่นกันเหมือนเกม .A เหมือนเกม LOL อะไรอย่างเงี้ย เกมฮอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปแรกเฮ้ยเหี้ย ถอยก่อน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  มึง มาดิมาดิมา เหี้ยเอ้ย เก๋าเหรอมึงสัตว์ อาจจะหยาบบ้างนะเกมนี้ต้องมีคำหยาบนิดนึงเป็นธรรมดา เยี่ยม สุดยอด ยกนิ้วให้เพื่อนก่อน เฮ้ย เวลาผมเล่นเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่า <laughs> มันมี ทีมฝั่งตรงข้ามเข้ามาเนี่ยบางทีผมจะ ยังไงอ่ะบางทีให้สมาธิไปกับเกมนั้นมากๆอ่ะ เดี๋ยวกลับไปบ้านก่อน บอกได้คำเดียวว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ให้ผมเล่นได้ เยอะที่สุดในเวลาในการเล่นโทรศัพท์นั่งเล่นนะฮะ แมตช์หนึ่งเวลาเล่นก็ใช้เวลาประมาณสัก ไม่เกิน30นาทีอะประมาณนี้ <coughs> ใช้นิ้วนะครับใช้นิ้วในการจิ้มจิ้มเอา มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วโอ้ย ไอ้นี่ดิตีดิตีดิ เฮ้ยไอ้นี่แม่งกากแน่เลยวะ ตูม โอ้ย ผมยังคิวไม่ได้เลยไอ้นี่แม่งคิวคนเดียวเลยอะ แสดงว่าฝั่งตรงข้ามไม่ค่อย work ฝั่งตรงข้ามแม่งเล่นไม่เก่งแน่นอน ขอย้ำว่าแมตช์นี้นะครับเล่นกับไอ้นี่อยู่นะเล่นกับคนจริงๆอยู่นะฮะ เฮ้ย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  ไอ้นี่แม่งก็โอ้โห เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ไอ้คนเนี้ยเนี่ย แม่งเดียวเลยว่ะ ฟาร์มได้นะฟาร์มได้ฟาร์มได้ ไปดิไปดิ ตูมตูมตูม เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยตายโอ้ย <coughs> ก็เล่นไปอาจจะมีเสียงเสียงทีวีเสียงอะไรเข้ามานะ อย่าไปซีเรียสเฮ้ย มึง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  นี่ ผมยังคิวไม่ได้สักตัวเลยอะ แม่งเพื่อนคิวได้อย่างเดียวเลย สำหรับใครที่อยากเล่นนะหาโหลดมาเลยนะฮะแล้วก็มาเจอกันนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ย เวลาเราจะเข้ามาเล่นอย่างเงี้ยเจอกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยหลายๆคนอย่างเงี้ยนะครับก็มันจะมีให้โหมดให้แบบคอยรอคิวอะครับคล้ายๆกับหลายๆเกมนั่นแหละ เกมหลายๆเกมที่เป็นเกม MOBA อย่างเงี้ยก็คือรอคิวในการเล่นอะคล้ายๆกันนะครับ เฮ้ยอยา <coughs> เราต้องรักษาบ้านให้ ได้ รักษาป้อมไว้นะฮะ นี่เรียบร้อย ผมอัพไอ้อะไรวะอัพ ulti เรียบร้อยแล้ว Skill ดิ skill ผมแจ๋วอ่ะ กลับบ้านก่อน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  มามึงตามกูมามึงตามกูมา สัตว์ ตามตามตามครับตามครับตามครับ ต้องตามครับผม ตามตามอีกคุยคิวเฮียตายไปด้วยกัน <laughs> โอ้ยจะบอกว่าอารมณ์ในการเล่นเล่นในโทรศัพท์ในคอมพิวเตอร์เนี่ยพอๆกันเลยนะ ขอบอกเลยว่าสนุกพอๆกันนะฮะ คนชอบเพลงนี้เนี่ยไม่ควรเอ้ยไม่ใช่เพลงโอ้ คนชอบเกมนี้เนี่ยไม่ควรพลาด แม่งอะไรวะพูดเป็นเพลงได้ไงวะเนี่ย <coughs> แล้วก็ item ที่เราซื้อมาเนี่ยเราสามารถใช้ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะกดใช้ได้ ผมชอบอะ รายละเอียดของเกมรายละเอียดของภาพอย่างเงี้ยสวยนะครับ เหมาะกับ การเล่นอย่างยิ่งเลย ของผมจะอัพ skill แรกไว้ก่อน มันไอ้นี่ป้อมได้ป่าววะทำยังไงอะ ป้อมไม่ได้อะดีนายป้อมไม่ได้ ไม่อยากให้ป้อมแตกเลยจริงๆบอกตามตรง นี่มึงทำอะไรเนี่ย โอ้ โอ้โอ้ เสร็จกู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 นี่ มึง เรียบร้อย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  เรียบร้อยเรียบร้อย ครับครับครับค่ะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริกา
เออ มึงจะมาสู้กูมึงจะมาสู้กูเหรอ มาดิมาดิสัตว์มาดิมาดิเฮีย มาดิมาดิเฮ้ย <laughs> กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนครับ โหถ้ามันมีไมค์พูดแบบว่า พูดเหมือนกับเกมที่ เล่นอ่ะพูดเหมือนเกมฮอนเกมอะไรอย่างเงี้ยจะดีมากพูดเหมือน .A อะไรอย่างเงี้ย คิวได้แล้วก็พิมพ์ไปอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยแม่งมันพิมพ์ไม่ได้ฮะ มันพิมพ์ไม่ได้มันได้แค่เนี่ยอย่างเงี้ยได้แค่ทำสีหน้าอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง มันพิมพ์ไม่ได้ อยากพิมพ์ได้เหมือนกัน ตอนนี้ผมวิ่งเร็วแล้วนะฮะเพราะว่าผมออกรองเท้ามาเต็มเต็มแล้ว มันอยู่ไหนวะ มาดิเพื่อน ยืนนิ่งอยู่อะไรตรงเนี้ย เหมือนรู้สึกมันจะวางแผนอยู่มั้ง <coughs> อัพอันตีครับผม อันนี้มันจะ ถามนะไม่ถึงกับว่าแบบเป็น เหมือนเกมเยอะๆแล้วหลายเกมเอ้ย ยิงดิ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  ยิงดิตอนตะตูมนี่นี่นี่เจอกูเจอกู จะบอกว่าตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเอ้ยเออ เออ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  เออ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  มาดิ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 เอ้าเฮ้ยโอ้ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันดีเลยอยู่อ่ะเมื่อกี้ skill อ่ะ
รีดยาก
เดี๋ยวมึงกูจะจำมึงไว้ไอ้สัตว์
มี
<laughs>
ช่วยลดกลิ่นอับรีดง่าย
ออกของกันนะครับ
หอมถนอมลงผ้าชีวิตดีดีไม่มีอับ
<coughs> วันนี้เล่นไปก็11 นาทีแล้ว ป้อมของมันป้อมฝั่งทีมมันยังไม่แตกเลยแต่ป้อมทีมผมแตกไปแล้วเนี่ย อีกคนนึงก็โอ้โหแม่ง
ทุกอย่างให้ดีขึ้นได้เราเชื่อในการ
ฟาร์มอยู่นั่นแหละ
ไมโครแคปซูล ความหอมสดชื่นได้มากกว่ามั่นใจที่สุดกับเรโซนา
ก็ดูเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับผม สนุก สนุกไปนะฮะ โอ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน โอ้ มึงมาดิเฮ้ยเอ้ย โอ้ มึงโดนแน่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 
ทำงานเยอะขนาดเนี้ย
คิวได้7ตัวแล้วฮะ
พักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
อืม <coughs>
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
เป็นเกมที่ ทำให้ผม วางมือถือได้ยากมาก อีกเกมหนึ่ง เฮ้ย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  ตามกูมาตามกูมาเพื่อน อ้อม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 เอออ้อมอ้อม อ้อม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  โดดไปกระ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 โดดไป
การบำรุงขั้นสุดรู้สึกผิวเรียนนุ่มขึ้นทันที ฮาดาลาโบ
เรียบร้อยครับผม
ไม่มี
<laughs>
ที่7-Eleven
ไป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 มึงไม่ต้องตีดิไปเอาป้อมดีกว่า
เพิ่มโอกาสให้ทุกวัน
ไอ้นี่ผมพูดไปเนี่ยมันคงไม่ได้ยินหรอก นะฮะแค่พูดไปงั้นๆนั่นแหละ <coughs> คนชอบเกมนี้ห้ามพลาดห้ามพลาดอย่างยิ่ง ตอนนี้ตัวผมเนี่ยค่อนข้างจะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว อ๋อลืมบอกไปตัวผมเนี่ยมันเป็นแบบว่า น่าจะเป็นตัวแท้งนะเพราะว่า มันโดนตีค่อนข้างจะ ไม่หนักเท่าไหร่ ปูม skill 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 เออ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 เฮ้ย แม่งโดนลุมสองอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว2 รุม 1มึงกลัวเหี้ยอะไรวะ เออ แค่นั้นแหละสัตว์ ออกของกันฮะ นี่มีของออกใหม่แล้ว หน่อยนิดนึง เอาป้อมดิเฮ้ย
ปัญหาสุขภาพแต่ไม่ท้อ
มึงจะมัวแต่อะไรอยู่นั่นน่ะป้อมตัวเองก็จะแตกก็ไม่ สนใจเลยว่ะ เออ มามึงเจอกูอยู่เนี่ยมึงเจอกูแม่งเลือดเหลือแค่นั้นมึงยังมานะ
ตามชีวิตของเด็กชายจากจังหวัดนครพนม
<coughs> เลเวล12แล้วฮะ แต่ผมยังไม่แน่ใจนะว่า ไอตอนเล่นไปเนี่ย เลเวลมันตันที่เท่าไหร่ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะว่าเลเวลตันเท่าไหร่ เฮ้ย เสียงเฮี้ยเลยวะ เฮ้ย เพื่อนโดนอีกแล้ว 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 โดนตันดิ skill กูมี skill โอ้โหแม่ง เก๋าเหรอไอสัตว์ เก๋าเหรอมึงอ่ะ เฮ้ย เว้ย มาดิ มึงเจอเนี่ย โอ้โห มันมัวแต่ฟาร์มอยู่อย่างเดียวเลย มึงไม่ทำเฮียอะไรเลยเหรอวะ เอาป้อมดิสัตว์ ป้อมป้อมป้อม โอ้ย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 เสียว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 สันหลังวาบ กลับบ้านก่อนฮะ เฮ้ย อยู่ในป่าอยู่ในป่าอยู่ในป่า ไอ้เฮียนี่ก็มึงฟาร์มเฮียอะไรนักหนาเนี่ย บ้านมึงเนี่ยมาดูดิ สัตว์เอ้ย เออ ตาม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  ตามตาม อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะฮะ ฮะอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ เออโดนตันครับ ตามครับตามครับ ตามครับผมตามครับ เออ <coughs> ไปบ้านเถอะว่ะเหี้ย อยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงมาดิมาดิมาดิ มาดิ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 หืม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  หืมไอสัตว์เอ้ย มันไส้ มีตังค์อยู่1,800แล้วครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาป้อมให้แตกก่อน เดี๋ยวกูช่วย ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าชนะ <laughs> มึงมาดิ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 สัตว์มึงมาดิมึงมาดิ ฮะ ฮะ ฮะอะไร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  อะไรอะไรอะไรฮะ อะไรฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอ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 ย เออ กระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป คาดว่านะครับคาดว่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะสำหรับผมนะ สำหรับทีมผมเนี่ยคิดว่าน่าจะชนะแล้วล่ะ ไม่น่าพลาดแล้วล่ะเกมนี้ ตอนนี้ใช้เวลาเล่นไปทั้งหมด19นาทีนะครับ ก็การเล่น มันจะ ไม่ค่อยใช้เวลาไม่ค่อยนานมากสักเท่าไหร่ มันจะดีอยู่ตรงนี้นะ ใช้เวลาไม่เยอะ ไม่เกิน30นาทีนะเท่าที่ผมเล่นมานะฮะ เย่ แม่งเพิ่มเลือนให้ด้วยเว้ย ขอบคุณนะเพื่อน มาตีตัวนี้ดิตัวนี้ดิ มาดิมาดิ โอ้ยไม่มีใครมาเลยเว้ย เออ เออ เออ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  มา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  ออกมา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  ออกมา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  หืมหืมหืม หืมตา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 มกระโดดไปกระโดดไปโดดไปกระโดดไปตาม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  กด <laughs> กระโดดไปดิกระโดดไปดิเสร็จกูเสร็จกู เออ ไปไป บ้านบ้านบ้าน เออ มาดิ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 สัตว์มาดิเหี้ย มาดิมาดิมาดิ โอ้ย เลือดเพิ่มได้อะไหมอะเก่งอะ <coughs> 21 นาทีเข้าไปแล้วครับ จริงๆถ้า เกิดว่าเนี่ย เดี๋ยวมึง เจอกูเจอกูเจอกูนี่แน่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  เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอมึงอยากโดนเหรอมึงอยากโดนเหรอฮะ มึงอยากโดนเหรอฮะ สัตว์เอ้ย ถอยครับถอยครับ นี่เงินมี 3,000 แล้วนะนี่ผมยังไม่ได้ออกของอีกเลยนะ แต่ว่าคือไม่อยากจะออกครับตอนนี้ คิดกลับ ตุ้มกระโดดใส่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 มาดิมาดิเฮีย เก่งนะเหรอมึงอ่ะ โอ้โอ้ โอ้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  ตีป้อมไม่ให้แตกครับ ใกล้จะชนะแล้วฮะ เงินบวกเพิ่มอีก300ตูมตูมตูม เอ้ยเอ้ยถอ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 ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเลือดกูน้อยเหี้ย เลือดกูน้อยเลือดกูน้อย เออ ถอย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  กลับบ้านก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวซื้อของก่อน <coughs> มีเงิน 4,000 โอ้เกือบแย่ <laughs> ออกของตามที่มันให้ออกครับ อะไรก็ไม่รู้แหละก็ออกตามนั้นน่ะตามที่มันให้ออกอ่ะ คิวได้10ตัวตาย3ช่วย11นะฮะ ถือว่าไม่น้อยไม่น้อย มามามามึงไม่รอดหรอกสัตว์ มึงไม่รอดหรอกเพื่อน มึงไม่รอดหรอกเพื่อน โอ้เจอกูเจอกู เฮ้ย มึงไปไหนวะน่ะ24 นาทีเข้าไปแล้วนะฮะ <coughs> โดดดิโดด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 กลัวเหรอกลัวเหรอกลัวเหรอฮะ กลัวเหรอกลัวเหรอกลัวกลัวเหรอกลัวกลัวเหรอ กูกลัวมึงที่ไหนกูกลัวมึงที่ไหนกลัวมึงที่ไหน กลัวมึงที่ไหน อะ จะแตกแล้วครับจะแตกแล้วจะแตกแล้วเอาให้แม่งแตกเถอะ ตูมตูมเอาให้แตกเอาให้แตกเอาให้บ้านเนี่ยเอาให้แตก ขี้เกียจเล่นแล้ว ใช้เวลาไม่เกิน30 นาทีอย่างที่ผมบอกฮะ ประมาณนี้ครับผม ใช้ครับใช้ใช้ใช้มึงอะไรมึงอะไรฮะ มึงอะไร <laughs> เรียบร้อยครับผมเกมนี้ก็ชนะไปอีกหนึ่งเกมฮะ เย้คิวไปได้11ตัวนะครับผม <coughs> สนุกฮะถือว่าเป็น เกมที่สนุกมากๆนะครับสำหรับเกมมือถือนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดนะรีบหาโหลดมาเลยนะแล้วเรามาเล่นด้วยกันแล้วเรามาเจอกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครโหลดแล้วเนี่ยสามารถที่จะแบบถ้าเกิดได้ กดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพิมพ์ชื่อไว้ตรงข้างใต้ ข้างใต้ตรงที่ใต้คลิปนะพิมพ์ชื่อไว้แล้วเดี๋ยวผมจะแอดชื่อปัดเผื่อเราจะได้มาเล่นด้วยกันได้มาเจอกันนะฮะ <coughs> อยากจะให้เล่นกันเยอะๆนะคนไทยเล่นกันเยอะๆสนุกครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์ซื้อตัวละคร นะฮะ ดูดิตัวละครตัวละแบบพัน ซึ่งเงินผมมีอยู่แค่1,600นะ คงต้องใช้เวลาอีกนานมากๆกว่าจะซื้อได้นะครับแล้วก็ skin เราสามารถซื้อ skin ได้ด้วยนะ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ชะเอ้ยไม่มีการ์ด อะไรก็ไม่รู้ครับการ์ดเนี่ยมาการ์ดคืออะไร ต้อง เปิด ครับผมก็สำหรับเกม ที่ผมติดค้างเพื่อนๆไว้นะครับ นั่นก็คือโหมด Custom Match นะครับ ก็มาเล่นให้ดูไปแล้วนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ จะมาเล่นโหมดต่อๆไปนะครับ โหมดที่มันล็อกอยู่นะครับ ซึ่งเลเวลผมยังเล่นไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นโหมดอะไรนะฮะ เดี๋ยวจะติดค้างไว้อีกก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวหมดเวลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีทุกท่านครับผม ทานข้าวอร่อยนะฮะ